ไปครับผมสวัสดีครับผมพรเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาตีผึ้ง มาเดินหมุนอยู่รอบนึงแล้วครับ ตีไม่ได้คนเดียว กิ่งเล็กนิดเดียวเท่าข้อแขนนี่ นี่ต้องมาสองคนนะต้องไปมัดขึ้นข้างบนคนนึง รู้เห็นป่ะครับ ไปตามตูติดกันไปเลยเรา คนเดียวตีไม่ได้ครับหลังนี้ ตีหักแน่โอ้โหแล้วสูงลึกขนาดนี้
ไม่หักเว้ย
ฮะ
ไม่หักก็
หักไหม
วางไม่หักก็
ไม่หักลองไปดิ มึงไปกิ่งแล้ว หักไหมกลัวไม่หักวะ
เป็นอย่างนี้กัน
นี่นะครับต้องไปสองคนเล็ก
ทำไว้ก่อนอยู่กับแม่
เล็กนิดเดียว เฮ้ยได้ตาม ได้
โอ้ยเล็กนี่
ฮะ
เล็ก ก็แค่นะ
พวกไปไหนนะไปทางโน้น โอ้โหวุ่นวายกับชีวิตจัด
รูด
ยี่เราใส่รองเท้าบูทขึ้นมาเพื่ออะไรวะเนี่ย
ยืนด้วย
หรือในรองเท้าบูทอะรองเท้านินจาพัง ลงไปข้างล่าง
เล็กนะพี่มันเล็กจริงเว้ยพอมามองตรงเนี้ย ไปเลย
แล้วมีชมป่าด้วย แบตกูหมดก่อนเหรอวะเนี่ย
ก่อนจะถึงแบตหมดก่อนครับ
ไม่ได้ชาร์จแบตเหลือ 40% เอง โปกินแบตด้วย
กิ่งนี้ให้ก็โอ้โหอย่างนั้นสุดติงกระดิ่งเลย นี่นะมันมีกิ่งไหนเหยียบจีดมันนั่นน่ะ
ไฟนี่ก็ ปลดรวบ ไอ้
มึงเอาเจือลอยเอาหน่อยด้วย
เดี๋ยวต้องมารอยพี่
ใช่ไงลอยพวงงูเลย
ต้องฟันก่อน
มันเรียบร้อยครับ ฟันให้โดนก่อนมองกู สบายมาก
แตกแล้วจ้า
กิ่งยิ่งเล็กๆอยู่แล้วไปเดาะให้มันเป็นแค่เอง
<laughs> เดี๋ยวมันไม่สมศักดิ์ศรี <laughs> เออชีวิตกู
กิ่งยิ่งเล็กๆอยู่ ไปเดาะให้มันเป็นแพร่อีก แล้วก็เอ็นลำเมาะโอ้โหที่เยอะแยะมาอยู่ เอามาเถอะ
เดี๋ยว
เหนื่อยที่กูแก้อะไรไม่ได้ ช่วยตัวเอง
เอ้ย
หลังดีมันก็ บน ว่าหลังมันเหรอ ว่าขึ้นมาหลังดีมันก็
อ่ะ ร้อย ทำไมรังยังอ่อนอยู่วะ
มันมีที่ไหน เฮ้ย ที่เราคุยกันนั่นแหละ
ก็นานแล้วเหมือนกันนะ
นานไหมไม่นานนะ
นานนานดิ ตาย ตายกูตาย
นี่คนนู้นตี อยู่ไอ้คนนู้น แม่มาหาอะไรเราเนี่ย โอ้โห
กูไม่ได้ตี
โอ้ย คนตีอยู่นู้นมาหาเราเนี่ย โอ้ย
กูหัวน้ำตั้มสองก้อนด้วย
น้ำหมดจัด
มันโยกดีวะ
มาก
เอ้ยแต่โยกดีนะ
เนี่ยนี่นะ มา
โหหัวน้ำ
ดูโอ้โหที่มา
โอ้โหดู
ที่อยู่
โอ้ย
ดูดิแล้วเข้าไปทำไมเนี่ยลบกล้องหน่อยดิ แม่เข้าไปทำอะไรนะกลับมา
จะสูงไหมเอ้า
เอาโธ่ กลับมาไปทำอะไรผูน้ำสวยมากครับพึ่งรังนี้ต้องตีสองคนครับต้องให้ระดับอาจารย์มาของคนเลยครับต้นนี้
โห
โอ้โห
อุ้ยเบื่อไอ้พวกขี้โม้
โอ้นอนสวยเว้ย
ฮะกูจอด
นอนดีจัง
นี่ครับทุกคนหัวน้ำโอ้โหเบิ่มเริ่ม ดูนี่ครับ ดูหัวน้ำ ออกไปนี่ นี่ครับ โอ้โห มือดูเล็กไปเลยครับผม เนี่ย โอ้โห สุดถอดเลยอีกรอบเดียวก็หมดแล้วนะฮะ นี่ครับ อีกรอบเดียวก็หมดแล้ว โอ้โห ยางต้นดูด้วย
เออ อ้าว ผม เลอ เออ เออผมไม่เห็นเลย
เดี๋ยวบอกว่าเห็ดออกกันอีกแล้วอะ
ห้าละตีพึ่งก็ที่พรอยู่เนี่ยกิ่งมันเล็กขึ้นอยู่สองคนเนี่ย เออต้นเดียวเนี่ยห้อยกันอยู่มันลิง เอาเชือกมัด
กิ่งมาน้อย
เออนี่ประมาณหกคนเป็นคนก็
โอ้ย10 กว่าดิ
เออ เนี่ยไม่ไหวเนี่ยพวกผมก็เยอะเกินเนาะพวกเล่นเราอยู่เนี่ย <laughs> เออ โอ้โหที่อยู่เยอะแยะ เออที่อยู่เยอะแยะ พวกคอยเยอะนะ เออ
ครับ
อย่าพูดจ๋าให้รู้ส่งหมูห่ารู้แล้วพูดไม่ไหวเลย
ตอนเนี้ย
เออนะ เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยอาจจะพูดสั่งลุงเล็ก
นี่ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
ยายทุกก็พูดป่าไอ้เผานาพอที่มึงก็ได้อะ
ตอนเนี้ยเหรอ
เออตอนนี้มือเนี่ย
เขี่ย
แต่เมื่อเช้านี้มันเริ่มลงกันแล้วไง กูก็ย่างหาบนปีกูมาปอไงแล้วกูเลยลงว่ากูหาอยู่นะป่าที่หนีกูมาปอไง นี่ได้กัน
โอเค เรียบร้อยครับผม ไปลังไม่เอานะลังปล่อย
น่าตัวเดียว
เข่าไปแววเห็ดออกครับผม เอ้ยลงหาเห็ดต่อ ลุย เหี่ยหอยต้องแรงลงไหนอยู่ท่านไหม เวียนนี่เฮ้ยคนเวียนชัด
ขึ้นกันอยู่นี่ ไปหามาก็มันจะจีกูเนาะ
กดใช้เอามึงกับฮูนี่วะ โอเคครับผมปิดคลิปนู่นเกาะอยู่นู่นตัวนึง <laughs> ลิงลม